สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาตี Line Ranger ด่าน 132 กันนะครับ ไปกันเลยครับ ไปใช้แค่น้ำแข็งครับกับพายุ เพื่อไม่ต้องใช้นะครับ ตอนแรกมาให้เราอัพแรกเลยครับ ให้ถึงเวล8เลยครับ ให้ถึงตันนะครับ แล้วก็ส่งรถเป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็ส่งผ่านกับ Cony นะครับ ชีที่ผมใส่มานี่คือแบบว่าไม่ได้ใช้นะ คือเอามาอัพเวลตอนนี้ครับเราก็สร้างไปเรื่อยๆตอนนี้ห้ามส่งรถห้ามขาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกการใช้พายุนะครับเดี๋ยวเราให้ Cony แบบว่ากองหลังแบบเยอะๆก่อน เราถึงจะใช้พายุนะครับ ตอนนี้ครับน่าจะได้แล้ว ถ้าอยากจบไปเร็วก็กดเลยก็ได้ครับ ไปพายุเลยครับ ปึ๊บ น้ำแข็งครับต่อ เพื่อให้มันตีโดนป้อม แค่นี้ครับคุณก็มีสิทธิ์ชนะแหละ132แล้วครับ ไอ้คิงตัวที่2ก็จะออกมาแล้วนะ นั่นนะครับ ออกมาแล้วครับ คิงตัวที่2 ตอนนี้ก็ต้องตีป้อมให้แตกแล้วครับ ตอนนี้ ตีสแปนให้ป้อมแตก แต่ผมว่าชนะแล้วครับ ด่านนี้ง่ายตอนนี้ป้อมก็เริ่มลดไปเยอะแล้วนะ ชนะแล้วครับ ส่งได้โพขอบคุณที่รับชมนะครับ